อืม
แค่แบบว่าไปสอบถามแค่ผ่านไปสุดท้ายฮะก็ถูกสั่งห้ามให้ถ่ายแล้วก็ต้องออกจากพื้นที่มาในที่สุด
ใช่คือนักข่าวเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเขาต้องไปเก็บฟุตเก็บภาพมาประกอบการทำสกู๊ปก็ดีทำรายงานข่าวก็ดีต้องมีจุดเกิดเหตุอะไรมาใส่แต่ก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยซึ่งก็ได้รับรายงานตรงกันนะพี่ๆนักข่าวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครกล้าไปแล้วเพราะว่าก็ยังต้องยอมรับว่า
ใช่ ก็คุยเป็นเสียงเดียวกันว่า
เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ค่อนข้างเสี่ยงมีการพูดคุยกันในวงข่าวว่า
ใช่ อืม
วิกล้ามากเลย
อืม
ที่ไปเพราะตรงนั้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะ
อืม ใช่ใช่
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยยังมีลูกน้องกำนันนกหรือว่าใครอยู่อีกหรือเปล่า
อืม ซึ่งวันนี้ที่มีการเปิดกล้องวงจรช่วง2 ทุ่มที่บิ๊กโจ๊กกำลังเดินทางมาแถลงข่าวเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีคนถูกออกหมายจับเพิ่มซึ่งแน่ๆนะถ้าให้ผมขอเดานะรปภคนนี้โดนแล้วหนึ่งคน
โดน
โดนแล้วหนึ่งคน
และคาดว่าจะมีตำรวจอีก
ใช่
และวันนี้เนี่ยถ้าเปิดหลักฐานออกมาน้องอาร์มเราจะเห็นอะไรบ้างอันนี้เบื้องต้นทราบมาสดๆร้อนๆเอามาให้คุณผู้ชมเนี่ย
อืม
ฟังกันก่อนแถลง
อืม
2 ทุ่มวันนี้เนี่ย
อืม
1ตำรวจในงาน ปรากฏว่ามีการ หัวซุกหัวซุน
อืม
คือวิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง
ก็คือพอเกิดเหตุหนี
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างไม่รู้ไปไหน
เออ อืม
อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือรปภ.คนนี้แหละน้องอามเรียกว่า
อืม
เป็นคนที่อาจจะพลิกเกมและทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันชัดขึ้น
ใช่ อืม
ยังไงคุณผู้ชมคือรปภ.คนนี้เนี่ย เขาเนี่ยถูกสอบปากคำมาแล้วเนี่ย 2-3 ครั้ง
ใช่
คือให้การเนี่ยไม่ตรงกัน สุดท้ายฮะเจ้าหน้าที่กู้เซิร์ฟเวอร์สำเร็จนำข้อมูลออกมาปรากฏว่า เอาตัวรปภ.คนนี้ล็อกคอมา
อืม อืม
และเอาปืนที่เกิดเหตุเนี่ยเอามาเป็นของกลาง
อืม
เรียกว่าน่าสนใจฮะคุณผู้ชมว่า เซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
และที่น่าสนใจเนี่ยน้องอามก็คือ กล้องทั้งหมดเนี่ยมี15ตัว
อ่า
และกู้ได้ตอนนี้เนี่ยคือ
13
13และอีก2ตัวที่ยังกู้ไม่ได้เขาลือและแหล่งข่าวเนี่ยยืนยันกันว่าเป็นกล้องมุมสำคัญ
อืม
ที่จะเห็นเหตุการณ์สำคัญเนี่ย ครบถ้วน
อ่า
คือเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นหลังที่สารวัตรซิวเนี่ย
อืม
เสียชีวิตแล้ว
อ่า
ก็จะเป็นภาพในเหตุการณ์ว่าคนนี้ทำอะไร
คือต้องบอกแบบนี้ว่ากล้องวงจรหลายคนอาจจะคาดหวังแต่คือทางเจ้าที่เนี่ยเมื่อเช้าในบิ๊กโจ๊กบอกว่าคงจะไม่ได้เห็นเป็น
อืม
story แบบครบว่าเฮ้ยตั้งแต่ต้นจนจบว่าใครทำอะไรไงบ้างเพราะว่ามันอยู่ในสำนวนคดีของการทำงานของตำรวจเขาเพราะมันอาจจะกระทบกับสำนวนคดีที่การทำอาจจะเปิดเผยบางส่วน
อืม อืม ใช่ อืม
หรือว่ามาเล่าให้นักข่าวฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้ามาเปิดเผยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของการเสียรูปคดี
ใช่
คือมันไม่สามารถนำหลักฐานตัวนี้เนี่ยมาเปิดต่อที่สาธารณะได้
อืม
เพราะมันเป็นหลักฐานสำคัญหรือว่าเป็นหมัดน็อกเครือข่ายกำนันนกในครั้งนี้เลยน้องอาม
อืม ใช่
เนี่ย
ส่วนเมื่อเช้านี้เนี่ยสรุปให้ฟังสั้นๆก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปที่สตงนะครับก็คือไปดูเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับการหัวประมูลนะครับเกี่ยวกับโครงการที่มีการก่อสร้างนะครับทั้งในพื้นที่นครปฐมแล้วก็โครงการอื่นๆนะซึ่งแน่นอนว่าก็มีการขุดคุยขุดลากถอนโคนไม่ว่าจะเป็นปปชปปทสรรพากรปปงต่างๆเข้ามาเดี๋ยววันอังคารหน้าเนี่ยน่าจะมีการประชุมหารือแล้วก็น่าจะขุดคุยหลักฐานต่างๆขึ้นมาซึ่งเชื่อว่ามีการหัวประมูลโครงการอย่างแน่นอน
วันนี้เนี่ยถ้าเซิร์ฟเวอร์ออกมาเสริมเข้าไปอีกนะคุณผู้ชม
อืม
คาดว่าหมายจับจะออกอีกเป็นว่อน
อืม
พรุ่งนี้นักข่าวก็ยังต้องตามติดที่ภูธรภาค
ใช่
7กันต่อเพราะพรุ่งนี้เนี่ยรับรองเลยว่าบันเทิงแน่นอนฮะสำหรับก๊วนของกำนันนก
ใช่ อืม
เราเนี่ยมาเกาะติดนครปฐมเนี่ยหลายๆครั้งต้องบอกว่าบรรยากาศที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยมันค่อนข้างจะซีเรียส
ใช่
คือเราเนี่ยก็มีความกลัวในตัวนะบอกตรงๆคือลงไปเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะครับโหใจกล้าใจแข็งกันมาจากไหน
อืม อืม
ไม่ใช่นะคุณผู้ชม
อืม
กว่าเราจะทำใจลงไปทำสกู๊ปกันกว่าเราจะทำใจลงไปเปิดหน้ารายงานกันเนี่ย
อืม
มันเสี่ยง
ใช่
เราต้องรีบทำแล้วเรารีบออก
อืม
คือมันอาจจะไม่มีอะไรฮะแต่เราก็ประมาทไม่ได้
ใช่ใช่
เพราะการลงไปวันนี้น้องอาร์มลงไปครั้งแรกมีความรู้สึกยังไง
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมไปเห็นอาณาจักรของกำนันนกซึ่งก็ต้องยอมรับผมถามพี่กายว่ารั้วนี้มันคนละบ้านใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่
ใช่
คือทั้งบ้านทั้งบริษัทอะไรต่างๆและข้างในเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากก็คือเป็นรั้วเดียวกันยาวมาก
ก็เป็นชายคาเดียวกัน
ก็ ใช่อยู่ในชายคาเดียวกัน
ก็คือ ปรวีกนกเนี่ยก็อยู่ฝั่งซ้ายถ้าเรามายืนอยู่หน้าโรงงานจะอยู่ฝั่งซ้ายส่วนบ้านกำนันนกที่เกิดเหตุก็จะอยู่ด้านขวา
อืม อืม อืม
คือก็ในบ้านเนี่ยก็ยังมีโปลิสไลน์กั้นอยู่
อืมอืมใช่
ก็คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราต้องลุ้นกันและเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะออกวันนี้เนี่ยก็จะเห็นพฤติกรรมของตำรวจ
อืม
พฤติกรรมของพลเรือน
อืม
และก็พฤติกรรมของรปภ.คนนี้ที่คาดว่าจะเป็น
อืม อืม
หมัดน็อก
อืม
นะน้องอาม
ใช่ครับ คอมเมนต์บอกว่าอยากดังเพราะอ่านข่าวทำให้เป็นก็ทำให้เป็นไอเด็กน้อยคืออะไรครับไม่เข้าใจ
ดูคอมเมนต์หน่อยอ่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่มาก็ตอนนี้เราอยู่เนี่ยฮะผู้ชมที่แถลงข่าววันนี้ก็คือภูธรภาค 7ต้องบอกว่าน่ารักน่าลุ้นกับเหตุการณ์2
สวัสดีนะครับ อ่า อืม ใช่
ทุ่มวันนี้
อืมเพราะว่าเดี๋ยวก็แถลงข่าวแล้วอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้
วันนี้เราจะได้เห็น หลายๆอย่าง
ใช่
เราจะได้เห็นทั้งตอนไหนบ้างเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่สืบทราบเบื้องต้นว่า
อืมอืมคือ
ภาพที่จะออกมาคือมันชุลมุนวุ่นวาย
อืม
ต่างคนต่างหัวซุกหัวซุน
ใช่คือพูดตรงๆว่าผู้ร้าย ไม่จำนนต่อหลักฐานก็คงไม่พูดความจริงเพราะว่าวันนี้เนี่ยคลิปวงจรปิดจะถูกเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่โกหกก็ต้องเตรียมตัวแล้ว
ใช่
อย่างรปภคนนี้เนี่ยให้การไม่ตรง
วันนี้เนี่ยก็ เราจะรู้เลยเนี่ยที่เราขึ้นไปว่าใครจะโกหก
อืม
เรารู้แล้วว่าคนที่โกหกคนแรกก็คือรปภ.คนนี้แหละเพราะสืบเสาะมาหลายรอบ
ใช่
สอบปากคำมา 2-3 ครั้ง
อืม
ให้การไม่ตรงกัน
อืม
จนสุดท้ายมาน็อกเพราะเซิร์ฟเวอร์
อ่า
และเชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ย ก็จะถูกน็อกอีก
อืม
และใครจะโดนนะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยยืนยันแล้วนะฮะว่า ทั้งหมดในงานเนี่ยมีทั้งหมด55คน
โอ้โห
อันนี้บิ๊กโจ๊กยืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีเกินกว่านี้แหละแค่นี้แหละจบที่55คน
อืม อืม อืม
ก็คือจบแล้ว
อืม
พลเรือน ตำรวจ
ทีนี้ต้องไปลุ้นว่าใครจะโดนหมายจับเพิ่ม
น
อยู่ในี่งานทำอะไรบ้าง
แหละ ก็เราพูดคุยกับคอมเมนต์หน่อยก็ได้เป็นไงบ้างฮะคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้อยากทราบอะไร
อืม
อยากรู้อะไรก็สอบถามกันมาได้
อืม ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะคดีใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่สะเทือนวงการตำรวจเพราะว่าเพื่อนร่วมวิชาชีพคือตำรวจเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
สารวัตรแบงค์เนี่ยอยู่ในงานก็คือถูกยิงนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าก็มีตำรวจพาไปส่งโรงพยาบาล
อืม
แต่ที่น่าเจ็บใจก็คือคนที่ยิงเนี่ยมันลอยนวลไป
อืม
ก็คือในหน่อง
ใช่
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้เดินทางมาถึงจุดจบของคดีแล้วเพราะว่า
แต่ ตรงนี้พี่เรวัตก็บอกนะว่าในงานเนี่ย เหมือนมีการชาร์จแล้วก็มีการเอาปืนมานะ
อืมใช่มีการควบคุมตัวในหน่องแล้วแต่ปรากฏว่าก็คือด้วยความที่อาจจะ
อืม ชุลมุนนะ
ชุลมุนเหตุการณ์วุ่นวายต้องรีบพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลตัวระดับผู้กำกับแรงต่างเนี่ยก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลกันหมด
อืม อืม
เพราะต้องรีบช่วยชีวิตคนเจ็บก่อนเลยทำให้ในหน่องแล้วก็กำนันเนี่ยตำรวจ6
ใช่
คนเนี้คือร้ายสุดที่โดนไปแล้วเนี่ยเพราะว่าชัดเจน
อันนี้เขาติดคุกแล้ว
ว่าช่วยเหลือผู้ต้องหาแล้วก็ทำลายอะไรเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆเช็ดคราบเลือดก็คืออืม
อืม ก็คือ6 คนนี้แหละเป็นคนต้นคิด
อืม
ต้องบอกว่า เฉียบขาดและเก่งมากสำหรับ6ตำรวจนี้
อืม
คุณคิดกระบวนการแบบนี้ออกมาได้คุณทำลายหลักฐานเซิร์ฟเวอร์จนเกลี้ยง
อืม
แต่ตำรวจทีมของบิ๊กโจ๊กก็เก่ง
ใช่
ก็ไปกู้มาและวันนี้เนี่ยก็จะมาเปิดเผยกันในเวลา
อืม
2 ทุ่มตรง
อืม
เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย รอคอยที่จะเห็นหลักฐานตัวนี้
ใช่
แม้ว่าจะไม่ได้เห็นภาพทั้งหมด
อืม
อาจจะเป็นจากการพูดของบิ๊กโจ๊กให้เราฟังก็น่าจะชัด
อืม
และคาดว่าพรุ่งนี้ก็คงต้องตามกันต่อกับเรื่องหมายจับเพิ่มเติมที่จะออกมา
อืม
คาดว่ารปภ.คนนี้เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะไม่รอดจากหมายจับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพยายามสรุปข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลมานำเสนอให้ได้ที่สุดให้ได้เยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวช่วง 2 ทุ่มเนี่ยติดตามไลฟ์สดของThaiNewsนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยจะมีการแถลงข่าวครับ